เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่อั้นค่ะครุฑห้าบาทเก้าเหลี่ยมที่เห็นในคลิปนี้นะคะเป็นเหรียญครุฑ ห้าบาทที่เลิกใช้ไปแล้วค่ะมีลักษณะเป็นรูปแบบเหลี่ยมค่ะคือเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทขอเหรียญแท้ค่ะ เหรียญสตางค์ทอนพศสองห้า สามหนึ่งและสี่หนึ่งเท่านั้นนะคะที่รับซื้อค่ะรับซื้อเพียงสองพศเท่านั้นค่ะสองห้าสามหนึ่งและสี่หนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท รับซื้อเหรียญต่างประเทศค่ะสามารถติดต่อสอบถามราคาได้ค่ะเพิ่มเพื่อนแอปเขียวมาถ่ายรูปเหรียญส่งมาเช็คราคาได้ค่ะที่มี rate rate รับซื้อค่ะรับซื้อตาม rate ค่ะไม่มี rate รับซื้อเป็นกิโลละหนึ่งร้อยบาท ร้านป้านาถรับซื้อเหรียญเงินเครื่องเงินและของใช้ที่ทำจากเงินต่างๆนะคะทุกชนิด ธนบัตรแบบนี้ป้านาถรับซื้อค่ะธนบัตรช้างแดงนะคะแบบที่สิบสองมายกลูกค่ะไม่ใช่ยกแหนบนะคะยกลูกหนึ่งลูกนะคะมี สิบแหนบหนึ่งแหนบมีหนึ่งร้อยใบค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือถ้าหน้าแบงก์ก็คือหนึ่งแสนบาทแต่เราซื้อมากกว่านั้นแน่นอนค่ะต้นทุนหน้าแบงก์คือหนึ่งแสนแต่เราให้มากกว่า ป้านาถรับซื้อเหรียญค่ะไม่ได้รับซื้ออย่างเดียวนะคะหน้าร้านก็มีจำหน่ายแบบภาพที่เห็นนะคะแต่ส่วนมากจะมีอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะนะคะจะมีเหรียญที่แยกเป็นเหรียญก็มีนะคะเป็นเหรียญเงินเหรียญนิกเกิลทั่วไปแล้วก็แผงค่ะแผงชุดแบบนี้ค่ะแผงสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทหนึ่งบาทครบจบในที่เดียวนะคะส่วนมากค่ะจะประมาณนี้ค่ะสนใจมาได้เลยค่ะตลาดนัดตลาดไทคลองถมอังคารพฤหัส บริเวณบรรยากาศตลาดนัดตลาดไทคลองถมค่ะตลาดนัดตลาดไทคลองถมจะมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะป้านาจะมารับซื้อเหรียญอยู่ที่นี่นะคะเป็นตลาดนัดค่ะตามภาพที่เห็นเลยนะคะพิกัดร้านป้านาจะอยู่ตรงที่เสาไฟที่สิบสาม สิบสี่ค่ะที่มองเห็นเลยนะคะเสาไฟที่สิบสาม สิบสี่ค่ะตลาดนัดตลาดไทคลองถม ป้านาอยู่ตลาดนัดตลาดไทคลองถมค่ะรับซื้อเหรียญเงินเครื่องเงินและ ของใช้ที่ผลิตจากเงินต่างๆค่ะหรือเนี่ยค่ะของที่หน้าร้านก็มีขายอย่างที่ในภาพเลยนะคะประมาณนี้กรอบรูปกรอบเหรียญค่ะ ร้านป้านาถอยู่เนี่ยค่ะตลาดนัดตลาดไทคลองถมมีวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะต้องการขายเหรียญมาได้เลยค่ะตลาดนัดตลาดไท ป้านาถรับซื้อเหรียญต่างประเทศด้วยนะคะเหรียญต่างประเทศตามภาพที่เห็นเลยค่ะท่านใดที่มีเหรียญต่างประเทศต้องการทราบราคาส่งมาถามได้ค่ะถ่ายรูปมานะคะเพิ่มเพื่อนมาในแอปเขียวค่ะถ่ายรูปเหรียญส่งมาถามได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะถ้าส่งมาแบบนี้ป้านาก็จะแยกให้ค่ะแบบเหรียญในมือนี่ก็จะได้สี่บาทเหรียญยูโรนะคะหนึ่งยูโรจะมีราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทสองยูโรก็สี่สิบบาทประมาณนะคะประมาณนี้ไม่ได้เต็มกับราคาแลกเปลี่ยนเงินตราต่างระหว่างประเทศนะคะเป็นราคาเลทที่ทางร้านรับซื้อค่ะจะต้องมีส่วนต่างของป้านาถและคนที่รับซื้อต่ออีกทีนึงค่ะ ส่วนเหรียญห้าบาทที่ระลึกค่ะรับซื้อ เจ็ดบาทนะคะแต่ขอให้เป็นเหรียญปกตินะคะเหรียญอันนี้ก็ค่อนข้างจะชำรุดอ่าไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แล้วก็เหรียญยี่สิบบาท ยี่สิบบาทที่ระลึก ไม่รับซื้อนะคะแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นคือยี่สิบบาทก็แลกยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญค่ะไม่มีราคาบวกนะคะไม่ได้บวกค่ะเก้าปีที่หายากสุดคือสองหก สองห้าสองหกหายากสุด รองมาก็เป็นสองห้าสอง เจ็ดกับสองห้านะคะส่วนสองแปดสองเก้าผลิตเยอะค่ะ ตรงนี้คือสองห้าสองห้าเหมือนกันทั้งหมดทุกเหรียญต่างกันอยู่ตรงนี้นะคะต้องใช้กล้องส่อง ตรงนี้ค่ะเช็คกล้องส่องจะเห็นนะคะเลขหน้าเป็นเลขสองไทยเลขหลังเนี่ยค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะถ้าเป็นสองห้าสอง หกนะคะจะมีราคา เสร็จเรียบร้อยโอนตังนะคะ ราคาที่รับซื้อนะคะบอกเลยนี่ค่ะอันนี้อันนี้แลกได้อันนี้ซื้อเหรียญสองบาทนะคะสองบาทที่ระลึกที่เป็นเหรียญหนาที่มีไส้ทองแดงแบบนี้นะคะสองบาทที่ระลึกเหรียญหนาที่มีไส้ทองแดงรับซื้อเหรียญละสองบาทห้าสิบตังค์เท่านั้นราคาไม่ได้สูงเวอร์นะคะไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนแบบที่เอ่อ หลายคนเข้าใจผิดกัน สองห้าสองศูนย์ ไม่รับซื้อค่ะแลกเท่าหน้าเหรียญถามกันมาเยอะมากนะคะเหรียญนี้คือทุกบ้านมีนะคะทุกบ้านมีแล้วซื้อมาขายใครไม่ได้ก็ไม่รับซื้อค่ะไม่รับซื้อไม่มีการซื้อขายเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ปีสองห้าสองศูนย์ไม่รับซื้อนะคะและอีกหนึ่งเหรียญค่ะหนึ่งบาทหลังวัด หนึ่งบาทหลังวัดสองห้าสองห้าเนี่ยค่ะ ไม่รับซื้อนะคะรับแลกคืนเท่านั้น หนึ่งบาทหลังวัดที่เขามีใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะ รวบรวมมาไว้เงี้ยค่ะแล้วก็เอาไป เอาไปแลกคืนนะคะแบบนี้เนี่ยค่ะเหรียญแบบนี้นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะคะก็ถ้าสภาพนี้ก็ไม่รับอยู่แล้วนะคะไม่รับอยู่แล้วและเหรียญอันนี้คือแลกคืนเท่านั้น เหรียญดีเหรียญเสียก็คือแลกคืนแลกคืนทั้งหมดเลยตอนนี้เหรียญนี้คือขายไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์พศสองห้า เอฟ ซี ที่ชื่อคุณธนวัฒน์ค่ะจากจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้คือรายการ ส่งแลก เหรียญหนึ่งบาทวัดและหนึ่งบาทเรือหงส์เพราะป้านาทำคลิปบอกตลอดนะว่าไม่ได้รับซื้อแลกได้เท่าหน้าเหรียญ ค่ะแล้วเขาก็ส่งมานะคะคงจะฝากแลก หนักนะคะเนี่ยค่าส่ง แล้วก็มีเหรียญต่างประเทศมานิดหน่อยนะคะแล้วก็มีเหรียญอันนี้คือน่าจะเป็นเหรียญที่แลกได้ค่ะ ฝากได้นะคะฝากแลกได้แบบนี้ค่ะ ถ้าถ้าแบบเหรียญที่ แล้วป้านาก็ไม่ออกรับนอกสถานที่ที่ไหนนะคะป้านาไม่ไปไหนเลยนะคะอยู่ตลาดไทที่เดียวเท่านั้นตลาดไทคลองถมค่ะเน้นย้ำมีวันอังคารและวันพฤหัสสองวันเท่านั้นวันอื่นๆไม่ไม่เจอนะคะไม่ไม่สะดวก ไม่สะดวกเอ่อนัดรับใครที่ไหนทั้งหมดนะคะที่ตลาดไทคลองถมสองวันเท่านั้นอังคารพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่ม ถ้าใครบอกว่าจะไปรับถึงบ้านนั้นไม่ใช่ป้านาถแน่นอนค่ะรับถึงบ้านไม่ใช่และ วิธีการ รับซื้อเหรียญเงินที่ระลึกค่ะรับซื้อทุกชนิดราคานะคะรับซื้อเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินค่ะรับซื้อไม่จำกัดรับซื้อไม่อั้นค่ะในคลิปนี้คือเหรียญเงินชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรับซื้อเหรียญละหกร้อยบาทค่ะ เหรียญเงินที่ระลึกส่งมาขายจาก เอฟ ซี ค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะโดยเฉพาะเหรียญนี้ค่ะเป็นเหรียญที่มีความหมายเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เหรียญเงินที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโปรยข้าวค่ะในหลวงรัชกาลที่เก้าและที่สิบนะคะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละหกร้อยบาทค่ะ แบบนี้ได้นะ แบบนี้ได้สวยแค่ไม่ดูดิ ไม่ดูดิ ไม่ดูดิ เนี่ย ได้อยู่เนาะ เนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยสวยสวย เห็นปะ มันไม่เห็นขีด
มือมันสั่นเลยเลย
ฮะ
มือสั่นเลย
ก็ แกถ้าแกถ่ายก็ให้สั่นดิ เหรียญสตังรูค่ะสตังรูเนื้อทองแดงนะคะ ตามนี้เลยค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ สตังรูเนื้อเงินแท้มีชนิดราคาห้าสตังค์สิบสตังค์และยี่สิบสตังค์ค่ะรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท สตังรูเนื้อเงินแท้นะคะมาทั้งสิ้นนะคะเกือบสามร้อยเหรียญค่ะ รับซื้อนะคะเหรียญละสี่สิบบาทค่ะสตังรูเนื้อเงินเหรียญละสี่สิบบาท ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายค่ะ รายการนี้ค่ะ รับไปทั้งสิ้นนะคะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สามพันสามร้อยบาทค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาได้อีกนะคะ รับตลอดค่ะ รับไม่อั้นรับไม่จำกัดนะคะ อันนี้เหรียญละสี่สิบบาทค่ะ สตังรูนิเกิลชนิดราคาหนึ่งสตางค์ค่ะ ขออภัยค่ะ ชนิดราคาสิบสตางค์สตังรูนิเกิลชนิดราคาสิบสตางค์นะคะ รับซื้อค่ะเหรียญละเจ็ดบาท สตังรูทองแดงค่ะ ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ